สวัสดีครับ ผมบิลลี่ครับ แล้ววันนี้ Toyota กาญจนบุรีจะพาทุกท่านไปรีวิว Toyota CHR โดยโมเดลนี้นะครับ เป็นรถรุ่นไฮบริดตัวท็อปนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่ากระแสของ CHR เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ผมว่าด้วยเรื่องของรูปลักษณ์ที่มีความทันสมัยรวมกับขนาดของรถที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป จนทำให้หลายคนนะครับ จับตามองรถรุ่นนี้เป็นพิเศษสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของสเปคทั้งหมดของ CHR รวมถึงประสบการณ์การขับขี่ด้วยนะครับ เริ่มด้วยที่ส่วนแรกนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Full LED นะครับ เส้นนี้นะครับ Daytime Running Light แบบ LED ไฟเลี้ยวแบบ LED Sequential และไฟตัดหมอกหน้าแบบ Halogen ครับ กระจกหน้านะครับเป็นกระจกอะคูสติกกันเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารด้วยนะครับ ครับแล้วสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับก็มาใน 2 รุ่นด้วยกัน 1.8 เบนซินและ 1.8 ไฮบริดนะครับ โดยอัตราการกินน้ำมันตัวไฮบริดเนี่ยอยู่ที่ 24 กิโลลิตรนะครับ และตัวเบนซินอยู่ที่ 16 กิโลลิตรครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวไฮบริดครับ ซึ่งเป็นไฮบริด generation ที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไฮบริดตัวล่าสุดของ Toyota เลย ตัวไฮบริดตัวนี้นะครับมีความทนทานของมอเตอร์มากขึ้นนะครับ แล้วแบตไฮบริดมีขนาดเล็กลงครับ รุ่นนี้นะครับก็มากับพร้อมล้ออัลลอย 17 นิ้วนะครับสำหรับรถ CHR เนี่ยก็เป็นรถที่อยู่ใน segment ของ Sub Compact SUV นั่นคือรถ SUV ที่ดูเหมือนว่ามี 2 ประตูนั่นเองครับ โดยสังเกตจากทางด้านท้ายนะครับ ประตูที่เปิดประตูตรงนี้นะครับ จะเหมือนว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวดีไซน์ของตัวรถเลย สำหรับรถ CHR นะครับก็มากับโครงสร้างตัวรถแบบใหม่เรียกว่าโครงสร้าง TNGA นะครับซึ่งย่อมาจาก Toyota New Global Architecture ซึ่งทำให้ตัวรถมีความแข็งแรงมากขึ้น มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลงทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยมีความมั่นใจรู้สึกว่ารถยึดเกาะถนน ซึ่งทำให้รถเนี่ยสามารถ ทรงตัวได้ดีขึ้น แล้วก็ยึดเกาะถนนดีขึ้นด้วยครับ รถรุ่นนี้นะครับก็มากับระบบกุญแจ Immobilizer และระบบการเข้าตัวรถแบบ Smart Entry เราเข้าไปดูกันเลยครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็มาพร้อมกับจอสัมผัส 7 นิ้ว ในจอนี้มีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลย วิทยุ AM FM CD MP3 และ DVD นะครับ รวมถึงระบบการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth อีกระบบหนึ่งที่พิเศษสำหรับรถ CHR นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับระบบ T-Connect Telematics ระบบ T-Connect Telematics สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือของเราผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งสามารถทำให้เราหารถของเราได้ผ่านฟังก์ชัน Find My Car แล้วก็มีระบบนำทางแบบ Navigation รวมถึง มี Wi-Fi อยู่ในตัวด้วยนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB HDMI CD card นะครับ โดยทุกอย่างเนี่ยสามารถควบคุมผ่าน การควบคุมบนพวงมาลัยได้ ครับแล้วสำหรับไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายแบบ LED รมดำรวมถึงสปอยเลอร์ตรงนี้จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นเสาอากาศแบบ shark fin ครับ ครับแล้วสำหรับเบาะด้านหลังนะครับก็สามารถพับอิสระได้ 60-40 นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของสัมภาระทางด้านหลังด้วยครับ CHR นะครับก็มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งมี 4 ระบบด้วยกัน ระบบแรก PCS ระบบเสริมความปลอดภัยก่อนการชน ระบบที่ 2 LDA ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยอัตโนมัติ ระบบที่ 3 DRC ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบสุดท้าย AHB ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติครับ CHR ก็มาด้วยกัน 4 รุ่นนะครับ รุ่นแรก 1.8 Entry 979,000 บาท รุ่นที่ 2 1.8 Mid 139,000 บาท รุ่นที่ 3 1.8 Hybrid Mid 169,000 บาท แล้วรุ่นท็อป 1.8 Hybrid High 1,159,000 บาทครับ โดยสีทั้งหมดเนี่ยมี 6 สีด้วยกันนะครับ เป็นสีมาตรฐาน 3 สีคือ White Pearl Attitude Black Metal Stream และสีพิเศษรุ่น Hybrid นะครับ Premium Red Blue Metallic และ Radiant Green ครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบรถ Toyota CHR นะครับ วันนี้ผมอยู่กับครูฝึกที่ปรึกษาพนักงานขายพี่ก๊อตครับ อยากให้พี่ก๊อตช่วยแนะนำนิดนึงครับว่าเมื่อลูกค้าไปทดสอบ Toyota CHR แล้วเนี่ยเขาจะได้รับประสบการณ์อะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่มาทดสอบ CHR กับทางบริษัทโตโยต้ากาญจนบุรีของเรานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะพาคุณลูกค้านะคะ ทดสอบนะคะในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นระบบไฮบริดช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมาก เนื่องจากว่าระบบไฮบริดของเราเนี่ยจะทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกับน้ำมันนะคะ แล้วก็จะให้ความเงียบนะคะ ให้รู้สึกถึงความเงียบ รวมถึงอัตราเร่งนะคะ มีอัตราเร่งที่ดีด้วยนะคะ หลังจากนั้นจะพาทดสอบนะคะในเรื่องของการเกาะถนนช่วงล่างนะคะ ว่ามีความหนึบความแน่นมากน้อยเพียงใดนะคะ เพราะโครงสร้างของ CHR รถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถที่เป็นโครงสร้างใหม่ที่เราเรียกกันว่า TNGA นะคะ หลังจากนั้นเราจะพาทดสอบนะคะในเรื่องของระบบ Toyota Safety Sense นะคะที่ประกอบไปด้วยนะคะ Dynamic Radar Cruise Control นะคะที่สามารถรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า แล้วก็ล็อกความเร็วคงที่โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกเลยนะคะ รวมถึงระบบ LDA นะคะที่สามารถรักษานะคะรถไม่ให้ออกนอกเลนนะคะ เตือนรถออกนอกเลน รวมถึงหน่วงพวงมาลัยเข้าเลนให้ด้วยนะคะ มีความปลอดภัยมากขึ้น ถ้ายังไงแล้วอยากให้เดี๋ยวเรียนเชิญลูกค้าไปทดลองขับร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
ไปทดลองขับกันเลยครับ
เดี๋ยวคุณบิลลี่ปรับเบาะปรับพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรา มาขอแนะนำในเรื่องของตัวเบรกมือไฟฟ้านิดนึงนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะเข้าเกียร์
ครับ ครับ
P จะตั้งเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะกดลง1ครั้งนะคะเป็นการปลดเบรกมือนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มออกตัวกันเลยนะคะโดยการสตาร์ทรถนะคะเหยียบเบรกนะคะกดปุ่มสตาร์ท
อืมครับ ครับผม ครับ อันนี้คือสตาร์ทแล้วเหรอครับ
จะมี สตาร์ทแล้วค่ะจะมีสัญลักษณ์ CHR ขึ้นที่หน้าจอนะคะสังเกตว่าเครื่องยนต์จะเงียบมาก
เงียบมากเลยครับไม่รู้สึกเลย
ค่ะเพราะว่าเครื่องยนต์เราไม่ได้ใช้เครื่องยนต์สตาร์ทค่ะเราใช้มอเตอร์ไฟฟ้าสตาร์ท
อ๋อครับ
ค่ะประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มออกตัวนะคะเปลี่ยนเกียร์ที่เกียร์ D ค่ะแล้วเราไปทดสอบในเรื่องของอัตรา กำลังเร่งของรถไฮบริดกัน
ครับผม
ค่ะ
ไปแล้วนะครับ
ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับการออกตัวนะคะยังรู้สึกว่าเครื่องยนต์เงียบอยู่
เงียบครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าการออกตัวไม่ว่าจะสตาร์ทหรือการออกตัวค่ะเราใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะคะยังใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอยู่
ครับ
เครื่องยนต์ยังไม่ได้ทำงาน
แล้วเครื่องยนต์นี้ทำงานตอนความเร็วเท่าไหร่อะครับ
ถ้าเกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปอะค่ะจะเริ่มทำงานแต่ว่าถ้ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ด้วยอะค่ะถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า50เนี่ยเครื่องยนต์ก็จะทำงานรวม
ผมสอบถามนิดนึงครับระบบไฮบริดนี้มันชาร์จแบตยังไงอะครับ
สำหรับรถไฮบริดรุ่นนี้นะคะจะมีการชาร์จแบตโดยอัตโนมัติก็คือถ้าเผื่อเราถอนเท้าออกจากคันเร่งหรือมีการชะลอมีการเหยียบเบรกหรือเข้าเกียร์ B นะคะจะมีการชาร์จแบตเข้าสู่แบตเตอรี่ไฮบริด
อ๋อคือเราก็ไม่ต้องชาร์จอะไรมันเลย
ใช่ไม่ต้องชาร์จอะไรมันเลยระบบชาร์จให้โดยอัตโนมัติค่ะในขณะขับขี่
สะดวกมากๆเลยนะครับ
สะดวกค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของ จะมีกำลังของ ที่สูญเสียสูญเปล่าจากการขับขี่ด้วยนะคะมีการชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่ไฮบริดด้วย
อ๋อ
ค่ะรู้สึกว่า
เลยทำให้มันประหยัดน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะประหยัดน้ำมันเพราะว่าในส่วนของการประหยัดน้ำมันเนี่ยขอแนะนำอย่างนี้ก็คือ โดยขณะการขับขี่ไม่ว่าจะขับขี่ในระยะเวลาใดก็ตามความเร็วสูงความเร็วต่ำมันจะมีมอเตอร์ไฟฟ้านะคะใช้งานร่วมกับตัวเครื่องยนต์เบนซิน
อืมครับ
ก็คือองค์ประกอบหลักก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน
แล้วผมไม่ค่อยมั่นใจระบบไฮบริดเลยอะครับมันรับประกันอะไรยังไงอะครับ
คุณบิลลี่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะในเรื่องของระบบไฮบริดนะคะตอนนี้ CHR ของเรานะคะจะมีการรับประกันแบตเตอรี่นะคะสูงสุด10ปีไม่จำกัดระยะทาง
อืม
นะคะแล้วก็ในเรื่องของระบบไฮบริดนะคะเรารับประกันนะคะ5ปีไม่จำกัดระยะทาง
อื
นะคะ รวมถึงตัวรถคุณภาพของตัวรถนะคะ เรารับประกันนะคะ 5 ปีหรือ 150,000 กิโล
โอ้โห
ค่ะ
ครับพี่ก๊อฟวันนี้เราจะมาทดสอบระบบอะไรกันบ้างครับ
สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราดูในเรื่องของโครงสร้างก่อน
ครับ
นะคะ โครงสร้างรุ่นใหม่นะคะ ของเราที่เราเรียกกันว่าระบบ TNGA
ครับ
นะคะ ออกแบบมาเพื่อให้มีความแข็งแกร่ง และมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้ตัวรถมีความเกาะถนน และมีความนิ่งในการขับขี่เวลาเปลี่ยนเลนหรือเข้าโค้งค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงคุณวิลลี่ลองใช้ความเร็วในการขับ
ได้ครับแต่เมื่อกี้ที่ผมขับมาผมก็สามารถสัมผัสได้แล้วครับตอนเข้าโค้งผมรู้สึกว่าเข้าโค้งแล้วมั่นใจครับ
มั่นใจใช่ไหมคะ
ใช่มันเหมือนแบบมันยึดเกาะถนนดีครับ
มันยึดเกาะถนนนะคะ
ใช่
ค่ะ อันนี้ก็คือจะสามารถสัมผัสได้นะคะ เวลาที่เราขับขี่ นอกจากนี้นะคะ โครงสร้างนะคะ ที่เราออกแบบมาเสาหน้าและเสากลางมีขนาดเล็ก เพิ่มทัศนวิสัยมองเห็นชัดเจนมากขึ้น สังเกตไหมคะ
ครับ
ค่ะ ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยรถรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense นะคะที่ประกอบไปด้วย
ครับ
Dynamic Radar Cruise Control นะคะที่สามารถล็อกความเร็วให้คงที่และรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้
ครับ มันต่างจาก Cruise Control ปกติยังไงอะครับ
โดยปกติแล้ว Cruise Control ปกติก็คือจะแค่รักษาความเร็วคงที่ เวลาที่เราเจอรถคันหน้าจะไม่รักษาระยะห่างให้นะคะเราจะต้องมานั่งเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งเพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อครับ
ตรงนี้จะสามารถรักษาได้ด้วย นะคะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเรามาลองใช้ระบบนี้กันนะคะ
ได้ครับงั้นที่ความเร็วสัก100กว่าๆนะครับ
ได้
อ๋อเนี่ยครับมันผ่อนให้อัตโนมัติเลยเดี๋ยวผมรออีกทีนะครับ อันนี้คือมันเร่งขึ้นมาที่ผมตั้งค่าเซตไว้ที่110ครับ
ค่ะ รถคันหน้าจะไม่มีนะคะ
ครับ แต่ถ้าสมมติว่ามีรถข้างหน้าขึ้นเมื่อไหร่ ความเร็วก็จะผ่อนลงอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ
โอเคครับมาที่ระบบต่อไปครับเป็นระบบอะไรครับ
ค่ะ ระบบต่อไปนะคะ จะเป็นระบบ Lane Departure Alert นะคะ ที่สามารถเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และหน่วงพวงมาลัยกลับเข้าเลนได้
ครับผม
นะคะ สามารถใช้ร่วมกับระบบ DRC Dynamic Radar Cruise Control นี้ได้ด้วย
ครับผมตอนนี้เราก็ใช้ DRC อยู่
อ่า
แล้วเดี๋ยวเรามาลองระบบ LDA กันเลยนะครับ
ค่ะ
เอาเลยนะครับ
เอาเลยค่ะ
อ๋อจะสังเกตได้ว่าพวงมาลัยมันหักกลับมาให้นิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะทำให้รถไม่ออกนอกเลนนะคะ แล้วก็มีเสียงเตือนร้องนะคะ เหมาะแก่ผู้เดินทางที่เดินทางไกลๆมีอากาศ
แล้วก็เตือนถ้าสมมติว่ามีอาการหลับใน
ใช่ค่ะง่วงนอน แล้วก็อีกโหมดหนึ่งค่ะ ขอแนะนำตัวโหมด EV โหมด
ครับผม
นะคะ จะมี สวิตช์ทางด้านนี้นะคะกดใช้งาน
ครับ
แต่สำหรับ EV โหมดเนี่ยจะเป็นโหมดที่สามารถขับขี่ด้วยไฟฟ้าอย่างเดียว
อย่างเดียวเลยเหรอครับ
อย่างเดียวค่ะ แต่ว่าระยะทางการขับขี่ก็จะได้ไม่เกินประมาณ 4 กิโล นะคะ ข้อจำกัดก็คือจะต้องมีแบตเตอรี่นะคะ เกิน 50% ขึ้นไป
สำหรับใครที่สงสัยนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับ ทางคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบการรีวิว Toyota CHR แล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่ก๊อตมากๆเลยครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาทดลองขับที่ Toyota กาญจนบุรีทั้ง 3 สาขาได้ ที่สำนักงานใหญ่แห่งนี้ ที่สาขาท่ามะกาและสาขาตลาดเขตครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ Toyota กาญนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นคอยติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ